สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศสองข้างทางที่บ้านนาเราครับผม บ้านนาเรามีไฟฟ้าใช้แล้วครับ เพราะว่า ออกมา ก็มี ไฟฟ้าครับผม ประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้ามาถึงที่ทุ่งนาเราแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ไฟฟ้าที่เราได้ทำเรื่องเพื่อที่จะ ขยายเขตไฟฟ้าเนาะครับผม ได้มาก็ ประมาณ สองกิโลมั้งครับ แต่ว่า ยังไม่ถึงที่นาของผมนะครับ ที่นาของผมนี่อยู่ ตรงกลางครับผม ยังไม่ถึงที่นาครับ ไฟฟ้ายังไปไม่ถึงครับผม นี่ครับผม สองข้างทางก็จะ มีทั้ง ความอุดมสมบูรณ์มากพอสมควรครับที่ บางคนอาจจะออกมา อยู่ที่ ทุ่งนาเนาะครับ มาสร้างกระต๊อบ สร้างบ้านหลังน้อยอยู่ที่ ทุ่งนานะครับผม นี่ครับ สองข้างทางก็จะ ประมาณนี้ครับผมอยู่ที่ ท้องทุ่งบ้านนาเรานะครับ เดินทางกันต่อครับ สองข้างทางก็จะมีร่มไม้ พอให้ความสดชื่นร่มเย็นนะครับผม สองข้างทางนี้ก็จะมี บ้านเรือนของ พี่ๆ ที่มาปลูกสร้างไว้นะครับ เพราะว่า บางท่านก็มาปักหลักอยู่ที่ทุ่งนานะครับ มาสร้างบ้านหลังน้อยไว้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ไร่มันนะครับของ พี่ๆที่มาปลูกไว้ครับผม ที่อยู่ หมู่บ้าน พี่ๆที่อยู่ หมู่บ้านนะครับ นู่นครับผม เริ่มจะมี บ้านหลังน้อยอยู่ด้านหน้าแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดูครับว่า ความเจริญก้าวหน้าของบ้านเราตอนนี้ครับผม เป็นอย่างไรครับ มีไฟฟ้าใช้แล้วครับ เพียงแต่น้ำนี้ ยังเข้าไม่ถึงครับ น้ำประปายังเข้าไม่ถึงครับ แต่ บางคนก็จะใช้ วิธีเจาะบาดาลเนาะครับผม นำน้ำจากบาดาล มาใช้ครับผม เหมือนกันกับที่บ้านเราครับ ก็จะเจาะบาดาล ส่งตามหมู่บ้านเหมือนกันครับผม นี่ครับ สองข้างทางก็จะมี บ้านเรือนของ พี่ๆที่มาปลูกสร้างอยู่ ตามทุ่งนานะครับผม สองข้างทางก็จะมีร่มไม้สดชื่นครับผม พอให้เราได้ อยู่ ตามร่มเงานะครับ แล้วก็จะมีบ้านเรือนของ พี่ๆที่มาปลูก ปลูกสร้างไว้นะครับ มาอยู่ที่ทุ่งนาครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ด้านนี้ก็มีครับ นี่ครับ ด้านนี้ ก็จะเป็นไร่ครับผม นี่ครับ เพราะว่า มีทั้งไร่ ต้นมะม่วงนะครับผม แล้วก็ ไม้ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ใหญ่ๆ หรือแม้แต่ ต้นไผ่นะครับผม นี่ครับจะเป็น น้ำบาดาลครับผม ที่ เจาะไว้เพื่อใช้ ประโยชน์ในการ ทำเกษตรบ้าง ไว้อาบบ้างนะครับผม นี่ครับผม เพราะว่าประปา ยังเข้าไม่ถึงนะครับ หลายคนก็อาจจะมีวิธีแตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็อาจจะเจาะบาดาลครับเพื่อน บางคนก็อาจจะ นำน้ำมาจากที่บ้านก็มีครับผม เพราะว่าบางคน ยังไม่เจาะบาดาลเนาะครับ นี่ครับผม ท้องทุ่งบ้านนาของเราครับ นี่ครับผม มาพาเพื่อนๆพี่ๆมาชม ความสดชื่นของ ทุ่งนาบ้านเราครับผม ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม วันนี้ผมก็จะ พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศสองข้างทางระหว่างที่เราเดินทาง ไปที่ไร่นะครับผม ว่าสองข้างทางนั้น เป็นอย่างไรครับผม ความอุดมสมบูรณ์ ของบ้านนาเรา ไปถึงไหนแล้วนะครับ อย่างน้อยก็มีไฟฟ้าใช้นะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยก็มีไฟฟ้าใช้ แต่น้ำนี่เรายังต้องพึ่งพาตัวเองครับผม บางคนอาจจะเจาะบาดาล บางคนอาจจะนำน้ำมาจากที่บ้านนะครับผม เพื่อมาใช้ประโยชน์ ที่ไร่ของเราครับผม นี่ครับสองข้างทางก็จะมี ทั้งต้นไม้ใหญ่เล็ก หรือว่า ใหญ่น้อยแตกต่างกันไปนะครับ นี่ครับผม ครับ บรรยากาศที่ร่มเย็นนะครับผม นี่ครับ ธรรมชาติของทุ่งนาบ้านเราครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมากๆครับผม ที่เข้ามารับชมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวเอามาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกับ เพื่อนๆพี่ๆใหม่ครับผม ขอบคุณครับ